ข้อมูลที่สะท้อนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครู และผู้ปกครองโรงเรียนบ้านทุ่งยาว
ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุชาดา พลหลา โรงเรียนบ้านทุ่งยาว ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 3 เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลเด็ก มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส กิริยาวาจาสุภาพ แต่งกายเหมาะสมกับกาลเทศะอยู่ตลอดเวลา มีเมตตากรุณา และก็มีความยุติธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีของเด็ก เพื่อนครู และผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา
การพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1วันนี้จะมากล่าวความรู้สึกถึงครูสุชาดาพลหลานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะคะ คุณครูสุชาดาพลหลานะคะ เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานนะคะ สามารถสอนนักเรียนโดยการนำกิจกรรมใหม่ๆ มาให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยวิธีการ Active Learning นะคะ นักเรียนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมกันทุกคนอย่างสนุกสนาน มีการสะท้อนผลงานประเมินผลงานนะคะ รายงานผลให้ผู้บริหารและชุมชนได้รับทราบนะคะ นอกจากนี้คุณครูสุชาดาพลหลานะคะ ยังเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แบ่งปันความรู้มีอะไรใหม่ๆก็มาบอกมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในระดับชั้นเดียวกัน และครูในโรงเรียนนะคะ จนเป็นที่รักใคร่ของคุณครูในโรงเรียนและนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสงดาวไพบูลย์เป็นผู้ปกครองของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 คุณครูประจำชั้นอนุบาล 3 ชื่อคุณครูสุชาดาพลหลา หรือเราเรียกว่าคุณครูจิ๊บ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของคุณครู คุณครูจะยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้แก่นักเรียน โดยเน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง โดยครูจะเป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำการช่วยเหลือแก่นักเรียน นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และนักเรียนได้รับความรู้ความสนุกสนาน ทักษะต่างๆ รวมไปถึงทักษะชีวิตที่ใช้ในการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ก็ยังสอดคล้องกับ 6 กลวิธี ในการพัฒนาการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ที่จะสร้างนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่ดี ในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ขอบคุณค่ะ